ธรรมะมีอยู่แล้วที่จิตของพวกเราทุกคนเลย เพียงแค่พวกเรายังไม่เข้าใจธรรมชาติของจิตพวกเราเองแค่นั้นเอง พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราทวนกระแสมาตื่นรู้อยู่ภายในมาเห็นกระบวนการทำงานของจิตของพวกเรา เมื่อพวกเราทั้งหลายได้ฟังธรรมนี้ ได้น้อมเข้าสู่ใจ หมายความว่าขณะที่พระอาจารย์กำลังแสดงธรรมอยู่นี้ พวกเราก็ตั้งความรู้สึกรับรู้ถึงเสียงนี้ แล้วก็น้อมลงสู่ใจ โดยที่พวกเราทิ้งความรู้เก่าๆของพวกเราให้หมดเลย เมื่อพวกเราน้อมความรู้ลงสู่ใจเราแล้ว จิตของพวกเรานี้เขาก็จะได้รับความรู้เต็มๆเลย ธรรมชาติของจิตของพวกเราเขาขาดองค์ความรู้แห่งปัญญาแค่นั้นเอง เขาต้องการแค่นี้